Hello my friends, welcome Coffee and Reactions video channel. I am Mustafa from Turkey and today we are gonna watch one more very funny video from Thailand, my friends. Today we are gonna watch Junior Family YouTube channel. This is gonna be so funny. <laughs> This image is looking so funny. Look at that. He is crying. The translation of the video is, my heart was broken. I cried and <laughs> ran after my father to go to Big C, ready to get on the bus for the third round of Junior. This is so funny. I think he couldn't get the car, so he's crying and going for bus. Let's start, my friends.
เสร็จพ่อไปแล้ว พ่อไปแล้ว เสร็จพ่อไปแล้ว
Woo!
ทำยังไง
This is first time I'm hearing a scream like that. He's screaming. Woo!
พ่อไปแล้ว พ่อไปแล้ว บอกให้ขึ้นไม่รีบขึ้น
Wow, okay.
รอจูด้วย
You nasty boy. How he's screaming like that? This is crazy. He's screaming like crazy. You nasty boy.
เสร็จเสร็จเสร็จ
<laughs>
เสร็จ
Woo!
เอ้ย พ่อไม่ให้ไปอ่ะวิ่งตามรถอีก <laughs> เออ อยากไปก็ต้องขึ้น
ไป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 
ฮึบเร็วฮึบ
ไป ไป
ดันก้น
ไปขา
พ่อดันเร็ว
เอายกขา
<laughs> No.
ไปไปยกขาไป
<laughs>
ก่อนไปชมความน่ารัก ฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้น้องจูเนียร์ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับ
สวัสดีครับ
ช่องน้องจูเนียร์Family นะคะ พบกับการขึ้นรถไปบิ๊กซี อี พี ที่สามแล้วนะคะแม่แม่ มาดูว่าวันนี้จะสำเร็จไหมจะถึงบิ๊กซีไหม
ไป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 ที่ไป
สามรอบแล้วขึ้นรถ นี่มาดูว่ารอบนี้จะขึ้นได้ไหมนะคะ
เออไปยกขาเออยกขายกขาเออยกขายกขามายกขามาสูงยกขาหลังยกขาหลังมาเออเออยกขาเออยกขาเออยกขามาเก่งเอาเอาเอายกขายกขาเออยกขามา
เก่งเก่งแล้ว
It must be difficult for him, right? Because his body is so heavy, so he can't uh, lift himself. It must be difficult for him. Okay.
เก่งแล้วฮึบฮึบแล้วลูกฮึบฮึบแล้ว
ยกขาเลยยกขายกขายกขาหลังยกขามา
อ่ะ ทหารเอกแล้วพอ
ยกขาทหารอีกแล้ว
ทหารเอกแล้ว
ทหารอีกแล้วยกขา
ทหารเราอีกแล้ว
ยกขาเลยยกขาเลยเออยกขามา
ฮึบแล้วลูกฮึบ
เออยกขามา
Woo!
ฮึบฮึบ
ยกขายกยกเออ
ฮึ
Come on!
บฮึบฮึบเก่ง
ยกขา มายกขาอีกยกขา
ฮึบฮึบแล้วฮึบ
เออยกขาอีกยกขาอีกยกขาเอาไปเอาไป
ฮึบ
ไปยกขาสูงยกขา
ฮึบเร็ว
But it could be very bad for the car, my friends. Can you see the cars? Can you see how uh, it is painful for the car? It could be very bad for car if he is going to the upside.
ฮึบ
ขา
ฮึบ
ยกขาเร็วยกขา
อ่ะทหารเอกละ
ขาเร็วเออไป ไปไปยกขาไปยกขาเออไปไปเดินไป ไปเดินไปเออยกขาไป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 ลูกไปไปลูกไปไปไปลูกไปไปเออไปไปไป ไปเอาไปเอาไปยกยกขาไปไปยกขาขึ้น ไปยกขาขึ้นขึ้นได้ขึ้นได้ไปไปยกขายกขาไปเออไปยกขา ไปเออ
Come on, you can do it.
ไป ไปไปเออไปไปไป
You can do it.
ไปเดินไปอีกเดินไปอีกเออเดินไปยกขาไปยกขาอีกลูกยกขาอีกยกขาอีก ยกขาอีกเลย
No.
โอ้ไปไปเออไป
ฮึบเร็วฮึบ
ไปเออไป
ดันก้น
เออไปขาไป
พ่อดันเร็ว
เอายกขาอีก ยกขาไปยกขาไป เอาเออจำจำจำเออจำลูกจำ เออจำอ่า เออจำลูกจำ
เก่ง
เก่งมาก
สามขานี่เก่งมากเลยสามขาสามอาทิตย์แล้วนะพ่อ สามขาขึ้นสามขาสาม อี พี แล้ว
เอาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
รอบนี้ อี พี ที่สี่จะสำเร็จไหม
ไปขึ้นมาขึ้นมาลูกมาพี่ มาพี่มาพี่ ไปขึ้นไปขึ้นไป
นนนนนนน
ไป
นน
ไปขึ้นไป
ฉลาดด้วยนะจะรอกินกล้วยก่อน
ไปขึ้นไปไป ไป
จะรอกินกล้วยก่อน
ไป ไปไปเออไปไปขึ้นไปลูกไป
Come on.
ดันก้นจูด้วย
เออไป เอาไปเอาขึ้นไปขึ้นไปไหมไปไหม
No.
เดี๋ยวพ่อไปพ่อไม่ให้ไปอีกนะ
ขึ้นไปไป ไปขึ้นมาอีกลูกขึ้นไปไปยกขาเออ
เดี๋ยวร้องตามพ่ออีก
เออยกขาไปเออไปเออไปไปยกขาไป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 อีกไปอีก เอ๊ะ
No.
จะ
I, I think uh, he he accepted that he, he can't do it. I think uh, he is not interested anymore. Okay.
ไปไหม
ลูกมันมีบิ๊กบิ๊กซี่นี่มันมีหูมีหัวมีอย่าง มันมีอันนี้ มีสไลเดอร์
เอออยากไปก็ต้องขึ้น
มาขึ้นมาขึ้นมาอีก มาขึ้นอีกนะ
อ่ะอยากไปก็ต้องขึ้นเร็วๆ
มาขึ้นมา มาขึ้นอีกนะมา มาขึ้นอีกมา มาขึ้นมาขึ้นมาเออมาขึ้นมา อีกอีก อ่านี่ไปไป
อยากไปก็ต้องขึ้นเป็น
ไม่ได้ไปหรอกมันบิ๊กซี่
จะไปไหมบิ๊กซีนี่จะไปไหม
ไปบ่บิ๊กซี่
จะไปไหมบิ๊กซี
ฮะ
ไปไหม
ไปอยู่บ่ เอาหมู
ฮะ ไปไหมบิ๊กซี
บิ๊กซี่ไม่อยากกินหลายเออบอกไง
จะไปไหม
ไปบ่
พ่อไม่ให้ไปแล้ว
พ่อจะไปแล้ว
เวลาให้ขึ้นแล้วหนูไม่ขึ้นพ่อจะไปบิ๊กซีแล้ว
เนาะ พ่อจะไปบิ๊กซี่แล้วบ่ได้แล้ว
เออไม่ให้พ่อไปอีก
พ่อจะไปบิ๊กซี่แล้วบ่ได้พ่อพ่อพ่อ
พ่อจ๋า พ่อจ๋าจูไปด้วย
ไปก็ต้องคืนก็ต้องคืนนี่มันเป็นเผาลอยมันบ่หัก
เออ อยากไปก็ต้องขึ้น
มันก็ต้องคืนเด่นละ
He's looking like a little dog, right? He is like very friendly. But what was that scream in the first of the video, in the starting of the video? It was very surprising for me. Okay.
เด้อ
หนุนเวลานั้นแล้วมาให้พ่อสตาร์ทรถนะเอาจะขึ้นครั้งนี้
มันจะได้เรื่องยังไง
อยากไปแต่ไม่ขึ้นนี่จะทำยังไงเนี่ย อาจจะขึ้นข้างในอีกเอา เสร็จ ไปแล้ว
จะไม่บีบแต่ล่ะ
ไปบีบแตรอีก เสร็จเสร็จ
Bye bye.
พ่อจะไปแล้วนะ
Bye bye.
พ่อไปแล้วนะ เสร็จพ่อไปแล้วเสร็จ พ่อไปแล้ว เสร็จ
Careful.
เสร็จ เสร็จ เสร็จพ่อไปแล้ว พ่อไปแล้ว เสร็จพ่อไปแล้วทำยังไง
Woo. This is why he is angry. He doesn't want uh, his father go, right? He he's angry because he's be becoming alone.
พ่อไปแล้ว พ่อไปแล้ว
<laughs>
บอกให้ขึ้นไม่รีบขึ้น บอกให้รีบขึ้นไม่รีบขึ้น อ้าว ลองตามพ่อแล้วค่ะแม่ เอาจะขึ้นแล้ว ลองตามพ่อแล้ว เวลาให้ขึ้นแล้วไม่ขึ้น เวลาพ่อจะไปแล้วร้อง โอ้อยากไปด้วย แล้วเวลาพ่อให้ขึ้นหนูไม่ขึ้น อ้าว ดูใครแม่ อ้าววิ่งลัด พ่อ พ่อรอจูด้วย รอจูด้วย ไปใครแม่วิ่งตามรถ รอจูด้วย เสร็จ เสร็จ เสร็จ
Woo.
เสร็จ เอ้ย พ่อไม่ให้ไป อ่ะวิ่งตามรถ
He's screaming like a tiger, by the way. It is very interesting. It is very different for him. Okay?
อีก <laughs> เอา เอา เสร็จ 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 มาเร็วอะ
Woo.
ไปนู่นแล้ว พ่อจะไปแล้วนะ เอา เอา เสร็จ พ่อไปแล้ว เสร็จ อ้าว พ่อไปแล้ว เสร็จ พ่อไปแล้ว พ่อ พ่อไปแล้ว เสร็จ
But you can't go inside the car. You can't go inside the car. <laughs>
พ่อไปแล้ว
Woo.
นู่นเสร็จ พ่อจะไปแล้วนะลูกรอบนี้อ่ะ โอ้ยพ่อ จูอยากไปด้วย จูอยากไปด้วย
มาเร็วมาเออมาเร็ว
อ่ะ
เร็วมา
ทำท่าขึ้น ทำท่าเห็ด
มามา
แบบสิขึ้นคือนะเว้ย
มาเร็วมา
ทำท่าเหมือนจะขึ้นนะ
มาเร็วมามา มาเร็ว
ทำท่าเหมือนจะขึ้นดีดี ไปละไปละ จะไปไหม
ไปบ่งานมันลืมเลยได้หมูมี มาขึ้นทั้งพี่เขาไม่ให้ขึ้นทางเพราะมันบอดหมู ขึ้นเลยนะอ่ะอย่าขึ้นเลยลูกเออ ขึ้นมาเออมามามา มาเออเออ จาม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 เออ เออขึ้นมาไหมไหม ขึ้นมาขึ้นมายกขามา มาไปก็เออมามาเร็วมามาเร็ว
Are you happy now?
มันบ่ไหลมันบ่ไหลมัน บ่ไหลโอ้
Is it okay?
<laughs>
โอ้ย
เร็ว
มาเข้ามาอีกยกขามา
หมู ฮึบเร็วฮึบ
อ่ะขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ฮึบเร็วเร็วเฮ้ยเฮ้ยแม่แม่ลุ้นอยู่นี่
มามาแล้วมา ไปอีก เร็ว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 
เร็วเร็วอ่ะฮึบเร็ว
มาเร็วมามายกขายกขามายกขามา ถ้ามีนั่นถึงไม่ได้หรอก มาเข้ามาเร็วมา มายกขามา
มาเร็ว หมู จะไปไหม
ไป ไปผมไปไปก่อนดิ
จะไปไหม
ไปก่อน
Is it okay?
เนี่ยมาขึ้นมานะเออขึ้นมาลูกมา มายกขามา มายกขามาเออขามา
ฮึบเร็ว
เออยกขาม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 ายกขา
<laughs> ฮึบเร็วฮึบเร็ว
อ่ะยกมายกมายกขายกขา อ่ะยกขาเร็ว ยกขามายกขามาลูกมา อ่ะยกมา ยกขายกขายกขามาลูกยกขายกขาน่ะยกขา
ตุน
อ่ะยกขาเร็วเร็วเร็วเออเอออึ๊บอึ๊บเออโอ้ยเออยังเออเออ เร็วไปยกขามาไปมามามา
Okay? Okay?
มายกขาอีก
หนักก้น
มา มาไปมาไปอีก
จูหนักก้น
มาไปมา
จูหนักก้นเหรอ
จากยังคนละเฮ้ยเออยกขาอีกขาหนึ่งขาหนึ่งขาหนึ่ง
อ่ะลุกเร็วฮึบเร็ว
ขาหนึ่งละ ขาหนึ่งไปเอายกมาเออเออมายกขานี่มาขาหนึ่งขาหนึ่งมาหนึ่งสอง
Okay? Hadi.
มาหนึ่งสองเริ่มหนึ่งสองเริ่มมาหนึ่งสองหนึ่งสองเริ่มอึ๊
Second leg.
บ
Come on.
อึ๊บมาเร็วขาหนึ่งอึ๊บ เออ โอ้มาอีกแล้ว
ทำท่า รอกินขนมนะนี่
เออยกมายกมายกมายกขามาอึ๊บอึ๊บอึ๊บโอ
ฮึบเร็วฮึบ้เร็ว
No.
ไม่ได้ล็อกนั่นน่ะ
จะไปไหม
มีไปอยู่บ่
จะนอนอยู่นี่เหรอ
มีที่นอนอยู่นี่มันบ่
ฮะ นู่นใครแม่
มีที่นอนอยู่ไหม
นู่น
รถก็จอดรอแล้วน่ะ
งอแง
อืม
มานอนอะไรอยู่ตรงนี้
งอแงประจำเลย งอแง
ให้ขึ้นรถก็ไม่ขึ้นไปแล้วขึ้นรถ
ไปขึ้นรถไป
นู่นไม่ยอมลุกค่ะแม่แม่ดูไม่ให้พ่อไปแล้วตัวเองก็ไม่ขึ้นรถ
มา
นู่นพ่อ
ไปไป
สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ จูขอตัวไปลดน้ำหนักก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้น้องจูเนียร์ด้วยนะคะ
Okay, so this is the end of the video, my friends. It was so funny. He he must be very heavy, my friends. That car can't carry elephant. Is it is it correct? Because uh, if he fully go inside that car, the car could get damaged maybe, because he's really heavy. Okay, this is very funny. This is another beautiful video from uh, Baby Elephants Junior Family YouTube channel. Thank you, my friends, for your suggestions, and thank you for watching out with me. Have a nice day. Take care of yourself. Bye bye.